สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการคัมภีร์วิถีรว
เจอกันเป็นเจอกันเป็นประจำแบบนี้นะครับทุกวันจันทร์และวันอังคารทางช่อง
ย
เก้า MCOT HD หมายเลข สามสิบ เวลาประมาณบ่ายโมงตรงนะครับวันนี้สถานการณ์โควิดยังคงน่าเป็นห่วงกันอยู่
ถูกต้องแล้วค่ะ ใช่ค่ะเราเองนะคะก็อยากให้คุณผู้ชมดูแลสุขภาพของตัวเองที่ดีอยู่แล้วก็ให้ดีแล้วก็เข้มงวดมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ
วันนี้เราเองก็เลยเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ
ถูกต้องครับ
ในการสวมแมสแล้วก็เฟซชิลด์ด้วยเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้ตระหนักถึงความสำคัญในการดูแลตัวเองให้หนักมากๆในช่วงเวลานี้ค่ะ
อ่าและที่สำคัญเรื่องของการล้างมือประจำนะครับพี่โอครับล้างมือหน่อยครับก่อนจะเข้ารายการครับผมนะฮะโอเค
ขอบคุณค่ะ หมดแล้วยังเนี่ย
ยังไม่หมดจ้ะพี่จ๋าโอเควันนี้
ดีมากรอบคอบ
นะฮะ เรื่องของการทำมาหากินก็ยังต้องเดินหน้ากันต่อไปวันนี้เราก็เลยนี่ฮะตามคอนเซปต์เราจะมาช่วยผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งผู้ประกอบการหลายท่านนี่นะคะยังคงต้องทำมาหากินกันอยู่แต่ว่าเรื่องของการเดินทางอาจจะไม่สะดวกที่จะมาในสตูดิโอของเรานะคะบางส่วนเราก็ยินดีที่จะเป็นสื่อกลางในการนำเสนอสินค้าของพวกเขาอย่างข้างหน้าของเราตอนนี้ค่ะอือหือหน้าตา
อืม ใช่ ใช่ คุกกี้หน้าตาน่ารับประทานมากๆ
ใช่และที่สำคัญชิ้นใหญ่มากๆเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะคะว่าเจ้าของคนทำเนี่ยเขาเป็นใครชื่อแบรนด์ว่าอะไรแล้วถ้าเราอยากจะชิมบ้างเราจะทำยังไง
ใช่ ใช่จ้าอ่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันเลยนะครับผู้ประกอบการของเรานะครับผม
อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแนะนำตัวเองหน่อยครับว่าชื่ออะไรแล้วก็ขายอะไรยังไงบ้างจ้าพี่จ๋า
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสุภาพรนะคะ เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์คุกกี้อเลิร์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
โอ้นี่มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์เลยเหรอฮะ
อืม
ค่ะ
โอ้
เห็นไหมวันนี้เราจะได้ทานคุกกี้จากกาฬสินธุ์แล้วแต่เดี๋ยวถามหน่อยค่ะว่าชื่อแบรนด์ว่าคุกกี้
โหสุดยอด
Alert นะคะความ alert ของคุกกี้ของคุณสุภาพรมันเป็นยังไงคะ
ก็คืออ่าอยากให้คนที่ได้กินคุกกี้อเลิร์นะคะ มีความสุขแล้วก็สนุกกับการกินค่ะ เพราะคอนเซ็ปต์ของคุกกี้เราก็คือกินชิ้นเดียวแล้วหยุดไม่ได้ค่ะ ต้องมีชิ้นต่อๆไปตามมาค่ะ
อื
โอ้นี่หมายความว่าในมือผมเนี่ยถ้าผมกินหนึ่งชิ้นเนี่ยผมจะต้องต่อชิ้นสองสามสี่เหรอครับ
ม
ใช่ค่ะ คำแรกยังไม่กลืนคำที่สองจ่อปากแล้วค่ะ
นี่
คือทานแล้วหยุดไม่ได้หรือว่าบางทีเนี่ยแกะออกมาทานแล้วนะคะก็ยังสามารถที่จะแบบทานได้ต่อแล้วก็แบ่งคนอื่นทานได้เรื่อยๆเนื่องจากว่าปริมาณชิ้นเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่มากๆเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะวันนี้เราอยากจะรู้ว่าออเดอร์ของคุณสุภาพรเนี่ยจะเยอะมากหรือน้อยขนาดไหนเราอยากจะให้นำเสนอตัวคุกกี้
<laughs> ครับ ใช่
Alert ส่งตรงถึงคุณผู้ชมทางบ้านพร้อมไหมคะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
อ่าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณนะครับไปได้เลยครับขายของเลย
เล ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะผลิตภัณฑ์ของ Cookie Alert นะคะ จะมีอยู่ สอง ประเภทนะคะ ก็จะเป็นคุกกี้กรอบแล้วก็ เอ็น วาย ซี คุกกี้ค่ะ คุกกี้กรอบของเรานะคะ จะมีอยู่ ห้ารสชาติค่ะ ก็คือจะมีเนยสด ช็อกโกแลตชิพ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แครนเบอรี่ แล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ จะมีอยู่ สาม ขนาดนะคะ จะมีไซส์เล็กกลางแล้วก็ใหญ่ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะสำหรับตัวที่สองนะคะ เอ็น วาย ซี Cookie ถือว่าเป็นคุกกี้น้องใหม่ค่ะ ที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานเลยนะคะ จะมีอยู่ สาม รสชาติด้วยกันค่ะ ได้แก่ตัวแรกนะคะ Missus Cross Cookie นะคะ ส่วนผสมของเราจะผสมด้วยเม็ดแมคคาเดเมีย แล้วก็ดาร์กช็อกโกแลตถึง สอง ชนิดด้วยกันค่ะ ส่วนตัวที่สองนะคะ จะเป็น Devil Chocolate Cookie ค่ะ ในส่วนผสมของตัวนี้นะคะ เราจะใช้ช็อกโกแลตสีทอง แล้วก็ milk chocolate นะคะ แล้วก็จะมีเนื้อของโอริโอสับลงลงไปข้างในด้วยนะคะ ส่วนตัวที่สามนะคะ จะเป็น Raspberry Berry Cookie ค่ะ ในส่วนผสมของตัวนี้นะคะ เราจะใช้เนื้อแครนเบอรี่สับนะคะ ตุ้มๆเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นช็อกโกแลตราสเบอรี่อยู่ข้างในด้วยค่ะ ซึ่งสามชิ้นนี้นะคะ เราจะขายอยู่ที่ราคา สามสิบเก้า บาทค่ะสำหรับ ผู้ชมที่ชมรายการคัมภีร์วิถีรวยนะคะ ไม่ว่าเราจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ตัวใดของเรานะคะ รับทันทีเลยค่ะ ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วัสดุเอ่อไม่ใช่นะคะ ขออภัยค่ะ วัตถุดิบนะคะ วัตถุดิบของเราค่ะ ก็คือทำอย่างพิถีพิถันทำอย่างพิถีพิถันทุกขั้นตอนนะคะทำเหมือนกินเองทำเหมือนกินเองในบ้านค่ะ ยังไงก็ขอฝากคุกกี้อเลิร์ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกด้วยนะคะ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆคืออยู่ที่ไหนก็สามารถสั่งได้ใช่ไหมครับคุกกี้อเลิร์
ได้ค่ะ ส่งทั่วประเทศค่ะ
โอ้โห
ค่ะ แล้วมันสามารถเก็บไว้ได้นานขนาดไหนคะ
อ๋อ ถ้าเป็นตัวคุกกี้กรอบนะคะ จะอยู่ได้หนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่งค่ะ ส่วนเอ่อ เอ็น วาย ซี Cookie นะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าอยู่นอกตู้เย็นจะอยู่ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ถ้าอยู่ในตู้เย็นจะอยู่ได้ถึงสองอาทิตย์ค่ะ ตัวนี้นะคะ สูตรแนะนำนะคะ ถ้าใครที่ชอบทานหนึบนะคะ ไม่ชอบเยอะมาก ก็คือเราเอาออกจากตู้เย็นแล้วก็มาพักไว้สักครู่แล้วก็ทานได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครชอบทานเยิ้มๆหน่อยอะค่ะ แนะนำให้เข้าไมโครเวฟแค่ สิบถึงสิบห้า วินาทีก็แซ่บค่ะ
โอ้โห
โอ้โหขนาดฟังแล้วรู้สึกอยากแกะกินมากเลยอ่ะโอ้โหเพลินมากเลยนะฮะใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับผม
เพลินไหม เออ
อ๋อ ตอนนี้จะมีขายหน้าเพจทาง Facebook นะคะ ชื่อ Cookie Alert เลยค่ะ แล้วก็ตามอ่า ไลน์ ไอ ดี S U E S Y S U E ค่ะ หรือทางเบอร์
ค่ะ
อ๋อ
โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า หก สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ
ครับผมโอเควันนี้ขอบคุณคุณพี่สุภาพรมากนะครับขอให้ขายดิบขายดีนะครับผม
นี่เลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับผม
แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ
อุ้ย
และแน่นอนนะคะ
ฟัง
คุกกี้ทั้งหมดนี้เดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวถ้าเป็นของพวกเราสองคนนี่แหละฮะผมนะฮะเดี๋ยวจะรู้
ไม่แบ่งใครเลยนะคุณ
เดี๋ยวจะได้รู้กันว่า
แหมนิสัยดีนะเนี่ยไม่แบ่งกันเลยนะโอเคเอางี้เดี๋ยวช่วงหน้านะมีอีกหนึ่งเคล็ดลับความสำเร็จเป็นธุรกิจที่รับผลกระทบในช่วงโควิด
ครับ
สิบเก้า
ครับ
ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับผ้าขาวม้าแม้จะอยู่ว่าแม้เขาจะอยู่ในวงการมาถึงสิบปีเขาก็ได้รับผลกระทบแต่วิธีการเอาทางรอดของเขาคืออะไรช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ มาติดตามกันครับ
มาถึงช่วงนี้กับช่วงคนจะรวยช่วยไม่ได้นะคะ เจ้าของแบรนด์ของเราในวันนี้นะคะ เขาเป็นเจ้าของคนที่ทำธุรกิจ เริ่มต้นในส่วนของผ้าขาวม้ามายาวนานกว่า สิบ ปีค่ะ ต้อนรับคุณกิ่งกับเจ้าของแบรนด์ผ้าขาวม้ากิ่งทรัพย์และศิรดา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่กิ่งครับ เมื่อกี้พี่โอบอกว่าพี่กิ่งเนี่ยอยู่ในวงการมาสิบกว่าปี รุ่นใหญ่ขนาดนี้ยังได้รับผลกระทบอีกเหรอครับพี่
ครับ เพราะว่าจริงๆลูกค้าของเราเอ่อค่อนข้างได้รับผลกระทบมากกว่า ลูกค้าของเราส่วนใหญ่จะอยู่ในห้างพวกเซ็นทรัล
ครับ
ค่ะ
แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวทั่วไปครับ พวกเชียงคานอโยธยาอัมพวาอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งซึ่งตลาดโดนปิดเราก็โดนผลกระทบไปร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยพี่กิ่งอ่ะเขาทำธุรกิจมา สิบ ปีจริง แต่ว่าเขาเน้นในรูปแบบของการขายส่ง
ใช่ครับใช่
คือล็อตใหญ่ๆเลยใช่ไหมคะอ๋
ครับ ครับ
ก็คือส่วนใหญ่จะขายอยู่ตามไหนพวกตลาดค้าส่งในกรุงเทพมหานครที่ใหญ่ๆอย่างโบ
อ
เอ่อ
เบ้อะไรอย่างเงี้ยเหรอครับพี่
ครับหน้าร้านจะอยู่ที่โบเบครับ
อ๋
อืม
ครับ
อ
คือซื้อทีต้องซื้อขนาดเยอะขนาดไหนครับพี่
อืมถ้าให้สั่งให้ต้องสั่งขั้นต่ำห้าสิบตัว
โอ
เพราะว่าเพราะว่า
โอ้ก็เย้อะเหมือนกันนะ
ด้วยด้วยลูกค้าของคนที่ชอบผ้าขาวม้าบางทีเขาเอ่อซื้อค่อนข้างเยอะเอาไปใช้สิบตัวยี่สิบตัวหรือบางทีบางคนซื้อไม่ถึงรวบรวมกันมาเพื่อให้ได้ห้าสิบตัวให้ทางร้านส่งให้อย่างเงี้ยครับจะเป็น
ค่ะ ค่ะ อ๋
อ๋ออันนี้คือใน
อย่างนั้น
อ
แบรนด์ของก่งซับใช่ไหมทำมาสิบกว่าปีโควิดที่
กิ่งทรัพย์คิรับใช่ครับใช่ ใช่ครับ
อืม
ผ่านมานี่เรียกว่าหนักหนาสาหัสขนาดไหนเล่าให้ความลำบากยากเข็ญให้ฟังหน่อยพี่
เอ่อ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อือหือ
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในธุรกิจท่องเที่ยวแต่ว่าเราเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ
เพราะว่าสถานที่ขายโดนปิดหมดครับก็เลย
ลูกค้าก็กำลังซื้อก็ไม่มี
หายหมด ใช่ครับ
คือได้รับผลกระทบค่อนข้างหนักทีเดียวเลยนะคะทีนี้พอเราได้รับผลกระทบในช่วงโควิด
ใช่ครับใช่ครับใช่
สิบเก้า ตั้งแต่ปีที่แล้วมาแล้วอะ
ครับ
ใช่ครับ
วิธีการปรับตัวของพี่กิ่งทำยังไงเพราะยังไงธุรกิจมันต้องเดินหน้า
ใช่ครับก็
ถูกไหมคะ
แรกก็เราก็พยายามเอ๊ะทำไงวะขายส่งนี่ไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ขายไม่ได้พอค่าเช่าครับค่าแรงไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงเลยก็คือเราอย่างแรกที่เราออกก็ออกหน้ากากผ้าขาวม้า
อ๋อแบบที่เราเห็นอยู่ด้าน
อ๋
ใช่ครับใช่ครับ
หน้า
อ
ตัวนี้ทำมาจากผ้ามัสลินไอ้
เออ
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้ทำทีซีที่ปอโทนวัตกรรมเสียงทอที่ราชมงคลกรุงเทพด้วยครับ
ครับ
อ๋อ
ตัวเนี้ย
แล้วเป็นไงผลตอบรับดีไหมครับพอหลังจากที่พอค้าส่งเนี่ยมันไปไม่ค่อยไหวแล้วแล้วเปลี่ยนมา
ค่อน ค่อนข้าง อืม
อืม
ทำเป็นเอ่อหน้ากากผ้าเนี่ยฮะ
ถือว่าผลตอบตอบรับค่อนข้างดีครับ
ค่ะนะคะเราเราขายที่ไหนบ้างนอกจากแน่นอนว่าต้องขายที่เมืองไทยอยู่แล้วแหละ
ใช่ครับตัวนี้ไปส่งไปที่สิงคโปร์อินโดแล้วก็สวีเดนมีสามที่ครับใช่ครับ
โอ้ช่วงนั้นนะเราทำการตลาดยังไงพี่ให้เขารู้จักเนี่ยหน้ากาก
โอ้
เออ
ผ้าจากผ้าขาวม้าเนี่ย
เออเราตอนนี้คือเราทำผ่านออนไลน์ Facebook
ครับ
ครับผม
อ๋อออนไลน์ Facebook
คือคือคือ
ซึ่งซึ่ง
นะ
เราเน้นออนไลน์เป็นหลัก
ใช่ครับตัวตัวหลังจากเราเกิดโควิดเนี่ยเรารายได้เราน้อยลงเราก็ขยับเพิ่มมาเป็นแบรนด์ศิลดาครับ
ครับ เออมัน
โอ
ที่เน้นขายปลีก
เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับพี่
้
เพราะว่าเอ่อด้วยด้วยความคิดผมไม่อยากไปทำตลาดแข่งกับกิ่งทรัพย์ที่เป็นลูกค้าขายส่งของเราอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไงถึงเราถึงจะหนีตลาดตรงนั้นได้
อืม
เราก็เลย ทำศิรดาออกมาอีกแบรนด์หนึ่ง
ครับ
ครับแล้วก็ทำ
อ๋อ
position ให้ต่างกัน
ค่ะอืม
จากของกิ่งทรัพย์
คือนอกจากทำหน้ากากผ้าขาวม้าละ
อืม
ครับ
ทีนี้ก็คิดมาทำแบรนด์อีกหนึ่งแบรนด์
ใช่ครับครับ
ซึ่งไม่ได้เอากลุ่มลูกค้าเดิมที่เราขายให้กับเจ้านี้นะ
ใช่ครับ
คือกิ่งทรัพย์
ครับ
อืม
ใช่ครับ
ศิรดาเนี่ยก็จะเป็นอีกกลุ่มลูกค้าหนึ่ง
ใช่ครับก็วางคนละ
อืม
position เลยครับ
ซึ่งราคาก็จะค่อนข้างสูงกว่าเดิมนิดหนึ่งใช่
ใช่ครับใช่
อืม
ใช่ครับ
ไหมคะอ่า
แล้วความความแตกต่างระหว่างกิ่งทรัพย์กับศิรดาคืออะไรครับพี่อยากให้อธิบายให้ฟังหน่อย
เอ่อ ถ้าเป็น จะต่างกันที่ถ้าแบบเดียวกันที่เป็นตัวสินค้าหลักของเราอะถ้าเป็นแบบเดียวกันเลยทั้งสองแบรนด์จะต่างที่เทคนิคการเย็บครับซึ่งเป็น
ค่ะ
ครับ
ขั้นตอนการผลิตครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนะอ่ะดิฉันหยิบในส่วนของ
อ่าจะเป็นตัว ตัวตัว
กิ่ง
อันนี้คือ
ตัวตัว
ซับแล้วกันอันนี้คือกิ่งซับนะคะคุณผู้
กิ่งทรัพย์
ตัวกางเกงก็ได้
ชมแบบ
อ๋อ
ครับเป็นตัว
นี้
กางเกงอันอัน
ใช่ใช่ตัวนั้นก็ได้ครับ
ตัวนี้เหรอครับ
ตัวนั้นก็ได้ครับตัวนี้อ่า
อ่าตัวนี้ครับ
ตัวนี้ครับ
อันนั้นคือ
ตัวนี้ก็คือถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นเหมือนเป็น flagship ของเราเลย ครับก็คือจะจะเราจะเย็บด้วยเข็มเดี่ยวอย่างนี้ครับ
อ๋อเป็นตะเข็บเดียว
อ๋อเข็มเดียว
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นศิลดาเราจะเพิ่มมูลค่าขึ้นมาด้วยการ
อ่า เดี๋ยวผมยก อ่า เดี๋ยวผมยกให้ดูนะ
เป็น
เผื่อก็อ่ากล้องจะได้เห็น
อันนี้คือกิ่งซับนะคะฝั่ง
ใช่ครับ
อันนี้กิ่งซับ
นี้
กิ่งซับนี่ตะเข็บเดียว
อ่าฝั่งคุณรีเป็นกิ่งซับ
นี่ตะเข็บเดียวอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วของศิรดาจะเป็นตะเข็บแบบไหนคะ
ตะเข็บ
ตะเข็บคู่
ตะเข็บคู่ครับ
ตะเข็บคู
เน้นค่วามสวยงามและคงทนครับ
อ่าเดี๋ยวผมอ่าเดี๋ยวผมขอยก ขออนุญาตยก อ่าเปรียบเทียบกันนะครับผม
อ๋อ
นี่
แต่ว่าเนื้อผ้าเป็นเป็นแบบเดียวกันใช่ไหมคะ
นี่ตะเข็บคู่ เดียว
ครับขนาดไซส์เดียวกันครับถ้าเป็นแบบเนี้ยแต่ว่าสินค้าบางตัวก็จะมีเฉพาะแบรนด์ครับถ้าจะมีก็จะมีที่ศิรดาอย่างเดียวหรือว่ามีกิ่งทรัพย์อย่างเดียวแล้วแล้วแต่แบบที่ออกมาครับ
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าตัวที่เป็นตัวตัวหลักของเราก็จะเหมือนกันแต่ต่างกันที่เทคนิคการเย็บครับ
ครับผมอ่า
ค่ะ แล้วในส่วนของเอ่อกลุ่มลูกค้าที่เราทำออกมาแต่ละ Product นี่แหละค่ะ คือมันเหมือนกันไหมคะ เพราะว่าโอเห็นเนี่ยมันจะมีของเด็ก มีของผู้ใหญ่ด้วยทั้งสองแบรนด์นี้มีเหมือนกันไหม เด็กผู้ใหญ่ทั้งคู่มีไหม
เหมือนกันครับเหมือนกัน
เหมือนกันหมดเลย
แล้วก็ส่วนใหญ่ลูกค้านี่ก็เป็นกลุ่มครอบครัวค่อนข้างเยอะคือบางบาง
อืม
อ๋อ
บางทีเรามีเฉพาะชุดเด็กก็จะถามมีพ่อแม่ลูกไหมอย่างเงี้ยครับมีมีอย่าง
ครับ
อ๋อ
เงี้ยครับก็บางทีอย่างในแคตตาล็อกที่เราทำสำเร็จแล้วมันไม่มีอย่างเงี้ยก็บอกอยากได้แบบ ลายเดียวกันสีเดียวกันอย่างเงี้ยแล้วก็
เราก็
ก็คือเราก็ทำให้เอาสั่งมาจะเอาลายไหนก็เอามา
เราก็เลยจัดให้
นี่นะคะ
ใช่ครับ
เออเนี่ย
รับทำให้ด้วย
นะ เพราะฉะนั้นแล้วคือการเพิ่ม เพิ่มแบรนด์
ใช่ครับ
เพิ่มช่องทางในการขายมากขึ้น แล้วผลตอบรับมันได้เพิ่มกลับมาขนาดไหนครับ
ค่อนข้างดีครับสำหรับศิรดาเพราะว่าเราทำตลาดค่อนข้างมาสิบกว่าปีแล้วสำหรับกิ่งทรัพย์งั้นคนก็ลูกค้าที่เคยใช้จะรู้จักเราแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าที่ผ่านมาเราไม่เคยทำพวก ออกสื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อ๋อ
อ๋อเพราะว่าเราขายส่งอย่างเดียว
ใช่ครับเพราะว่าเคยลูกค้าโทรเข้ามาถามแล้วเขา เราตอบกับคำตอบที่เราจำนวนเยอะเขาไม่ค่อยโอเคครับคำตอบที่ได้คือเราก็เลยไม่ไม่ไม่ออกสื่อเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม เขา อ๋อเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอยากได้เพียงแค่ไม่กี่ตัวไง
อ๋อ อืม
ใช่ครับ
นะคะ แต่ว่าในส่วนของราคาศิรดาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ที่บอกว่าเราเอาอีกกลุ่มลูกค้าหนึ่ง
ก
ราคาเริ่ม็ต้นที่เท่าไหร่คะพี่
ถ้าเป็นตัวผู้ใหญ่นี่ ถ้ารวมแล้วก็ประมาณสามร้อยบาทครับ
หมายถึงว่าเหมือนตัวที่ผมใส่อยู่นี่ใช่ไหม
สามร้อยบาท
ตัวนี้สามร้อยกลางๆครับ
อ๋อ
สามร้อยกลางๆ นี่เหมือนที่เราเห็นอยู่ในจอใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าแบบนี้เราเห็นเลย
เออ นะคะก็
สามร้อยกลางๆ
ครับ
โอ้ แล้วเห็นทราบมาว่าคือนอกจากขายในบ้านเราแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันไปไกลถึงต่างประเทศด้วย
ใช่ครับใช่ครับเราเข้าไปทำตลาดเองครับตลาดออนไลน์
มัน มันไปถึงไหนครับพี่
เอ่อตอนนี้เราทำอยู่สามสามครับมี ลาวพม่ากัมพูชา
โอ้
ส่วนส่วนที่พม่าคือเกิดการเมืองเราก็
โอ้โห
drop ไว้ก่อนหยุดไว้ก่อน
ครับ
ส่วนที่
อ๋อ
แต่ว่า
ลาวกับกัมพูชาเนี่ยที่กัมพูชานี่โควิดเขาประกาศเคอร์ฟิว
อืม
ครับ
ขนส่งที่นู่นเขาหยุดงานก็เลยเราก็ยังไม่ได้ทำตลาดเขาน่าจะกลับมาเปิดอีกทีก็ประมาณสิ้นเดือนนี้ครับ
อืม
โอ้โหแต่พี่นี่ดีมากเลยนะ
อ๋อ ใช่
คือพูดง่ายๆว่าไม่หยุดนิ่งนะแล้วก็ไม่ยอมท้อแล้วก็ไม่ยอมปิดกิจการด้วยเอาทางหนีพูดง่ายๆว่าหนีตายอ่ะหนีทางรอด
อืม
ประมาณนั้นครับ
ทั้งขายส่งและขายปลีกพี่กิ่งซัดหมดทุกทางเลยทีนี้ยังไม่หมดนะคะเขามีไอเดียเพิ่มเติมด้านนี้คุณที่มันเป็นตัวใหม่
ครับครับ ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
สินค้าใหม่
อันนี้คืออะไรครับพี่พี่กิ่งครับ
เออเนี่ย
ตัวที่น้องผู้ชายใส่นั้นจะเป็นตัวที่เราตั้งใจทำที่เป็นอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นตัวไอ้นั่นก่อน
นี่ เอานี้ก่อนไหม
อ่าอ่าได้
เออ
อันนั้นคืออะไรครับที่พี่โอถืออยู่
ตัวนี้จะเป็นฟูกหรือที่นอนเด็กอนุบาลตัวนี้เป็นตัวตัวท้ายหรือตัวต้นแบบที่เราเพิ่งทำเสร็จนะครับ
ค่ะ นี่มารายการนี้รายการแรกเลยนะรายการเรารายการ
ใช่ครับเพิ่งเสร็จเมื่อ
เฮ้ย
แรกเลยนะ
วานเลย
เก๋เก๋
เออ
เพิ่งเสร็จเมื่อวานเลย
เสร็จเมื่อวานโอ้โหพี่ยังร้อน
ใช่ครับ
อืม
มืออยู่เลยเนี่ย
<laughs> แล้วก็เป็นอะไรครับ เป็นพวกเสื้อผ้าของ
เออ
เออจะแมทจะแมทกันสำหรับใส่ชุด
น้อง
วันศุกร์ไปโรงเรียนครับตัว
นี่
ๆอ๋อ
ตัวนั้นครับ
นี่ไง
แบบนี้
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
โอ้ น่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารัก
เนี่ยสมมุติถ้าคุณผู้ชมที่เขาดูอยู่เนี่ย สนใจอยากจะติดต่อ ขอสั่งซื้อบ้างทั้งตัวของกิ่งทรัพย์ทั้งศิรดาเนี่ยสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับพี่กิ่งครับ
ทักเข้าไปที่เพจได้เลยครับกิ่งซับ พิมพ์ว่ากิ่งซับก็ขึ้นแล้วครับ
อ๋อแบบแบบที่
ค่ะ
ครับ
เราเห็นอยู่หน้าจอเลยใช่ไหมฮะ Facebook
ใช่ครับ ใช่ครับ
เบอร์โทรครับเบอร์โทรมีไหมฮะ
ศูนย์แปดหนึ่งครับสองห้าสี่แปดศูนย์หนึ่งสี่ครับ
ครับผมโอ้แล้วก็สมมติถ้าคุณผู้ชมที่เขาดูอยู่แล้วก็บอกว่าเนี่ยดูมาจากคัมภีร์วิถีรวยนะ
ค่ะนะคะ
เรามีพิเศษอะไรให้เขาไหมครับ
มีส่วนลดให้ครับ เฉพาะสำหรับลูกค้าที่ ดูชมทางด้านคัมภีร์คัมภีร์วิถีรวยนะครับเพราะว่าปกติเราจะไม่ได้ลดราคาเพราะว่ามันจะไปชนกับตัวเก่งทรัพย์ของลูกค้าของเราอยู่
ครับ
อ
แล้วแต่กรณีพิเศษสำห
อ๋อ
ื
รับ
ม
ท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่ครับ
ก็เดี๋ยวไปคุยเจรจาตาอวยกันหลังไมค์ได้เลยแต่ว่าอย่าลืมบอกว่าชมจากคัมภีร์วิถีรวยด้วยซื้อมากซื้อน้อยพี่กิ่งบอกยินดีขายหมดค่ะช่วงนี้
โอ้ <laughs> ครับผม ใช่ครับ แล้วก็ยืนยันว่าผมใส่นี่ผ้ามันนุ่มมากระบายอากาศดีมากนะครับผมนะฮะอยากจะยืนยันอยากให้มาช่วยใส่กันผ้าไทยกันดีมากๆเลยนะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่กิ่งมากๆนะครับ
นิ่ม รู้สึกมีความสุขเวลาสัมผัสนะ
ครับ
ผม
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณครับ
ขอให้ขายดิบขายดีนะครับ
สู้ๆนะคะ
ครับ
สู้ๆครับพี่
ครับผม
โอ
ค่ะเอางี้เดี๋ยวให้คุณไปส่งพี่กิ่งกลับบ้านก่อน
้ ได้เลยครับผมได้
เขาจะได้ไปขายของกันต่อแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ
ได้เลยจ้ะ